ตัวนั้นเอาไว้เบิ้ง
ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ที่สวนอ้อยเหมือนเดิมนะคะ ก็แปลงที่เรา เหนื่อย คุณยายก็เหนื่อย แปลงที่เราได้คะแนนตอนนั้นนะคะ 11,000 โอ้ 18,000 คะแนนนะคะ ที่ได้ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ สนับสนุน ส่งคะแนนมาให้นะคะ แล้วก็รวมกับสมทบกับเราขายผลไม้อาหารช้างน้องต๊อกแต๊กตอนเย็นนะคะ ก็ได้สมทบมาเอาอ้อยแปลงนี้นะคะ วันนี้ก็เราก็มาตัดเป็นรอบที่สองแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะทยอยขึ้นรถแล้วนะคะ ก็เหนื่อย ได้เกือบจะเต็มคันแล้วนะคะ บางคนไปหลงทางมานะคะ กำลังมาถึงก็คนไหนยังไม่เต็มรถก็จะทยอยตัดไปก่อนนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ก็มากี่คันคะวันนี้ติดงาน
1 2 3 4 5 6 8 9 10 11 12 13 14 ประมาณ17 คัน
17 คันนะคะ วันนี้มา17 คันนะคะ17 คันก็บางคันก็คันหนึ่งก็2 เชือก3 เชือกนะคะ ก็ช้างก็อยู่ประมาณ20 กว่าเชือกนะคะ วันนี้แปลงอ้อยเราหนามากเลยนะคะ คุ้มมากเลยนะคะ 18,000 คะแนนนะคะ ก็ตอนแรกว่าจะได้2 รอบ 3 รอบนะคะ ก็น่าจะเกินนั้นนะคะ เพราะว่าอ้อยหนา แล้วต้นลำต้นใหญ่ๆนะคะตอนนี้ก็เหนื่อยเหนื่อยมากเลยนะคะ มาแต่ตี 5ก็ยังรอกันอยู่ที่ปั๊มนะคะ เพราะว่าบางคนยังไม่ออกมาก็ต้องรอกันก่อนนะคะ ดูลำต้นนะคะ ตรงนี้คุ้มมากเลยนะคะ 18,000 คะแนนนะคะ ก็เป็นจำนวน8 ไร่นะคะ8 ไร่ไหนตาหมูตาหมู <laughs> ไปลงทางอยู่ตรงไหนเมื่อกี้โอ้โอ้นี่มากันนะคะ
บอกเรียนแต่เอา
กลุ่มนี้คือหลงทางนะคะของน้องสุพรรษานะคะ <laughs> หลงทางกาตาซ้ายบ่ตานนหนึ่งไอตานนหนึ่งไอหลงทางไอบนจั่ว
จูปัวจูเรา
บ่
จูข้างหน้า
ในฝั่งนี้ก็จะมาหลังนะคะ ก็ให้ตัดให้เต็มก่อนนะคะ คนมาก่อนก็จะเต็มรถแล้วก็จะหยุดแล้วนะคะ จะทยอยขึ้นรถก่อน ในฝั่งนี้จะมาทีหลังนะคะ ก็ยังอีกประมาณ2 รอบ 3 รอบอีกนะคะ ก็คุ้มอยู่นะคะ เพราะว่าอ้อยหนามาก ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่สมทบ ส่งคะแนนมาให้แล้วก็ช่วยอาหารช้างน้องต๊อกแต๊กตอนเย็นนะคะเพราะว่าเราได้คะแนนส่วนนั้นมา เอาแปลงอ้อยส่วนนี้นะคะ โอ้เหนื่อย ไอหอบ ไอกระเตาคลั่ง นี่หลังต้นนี่ก็ใหญ่ๆนะคะ นี่ก็คุณตาชาญนะคะ บ้านตาทิพย์นะคะ ของน้องกฐินนะคะพ่อของน้องกฐิน เป็นตาของน้องกฐินนะคะ อันนี้ก็บ้านสามตอนะคะก็มาด้วย ตุ๊กตัก
ตักแตง
แตงนะคะก็มานะคะทวีโชค สี่เชือกใช่ไหมคะ นี่คันหนึ่งก็ สี่เชือกเนาะ ค่ะ คันหนึ่งก็สี่เชือกนะคะก็ จะทยอยขึ้นรถแล้วนะคะ นี่ก็ตาทาโร่ ตา 73 ปีนะคะ73นี่แข็งแรงมากนะคะ
สวัสดีครับ
เหมือนคน <laughs> ค่ะ
สวัสดีนะครับ
เรา <laughs> เขาแซวกันนะคะแซวกัน
ความสุขของควานช้างครับ
ความสุขของควานช้างนะคะเป็นกำลังใจแซวกันเล่นๆนะคะแซวตาทาโร่นะคะ
จะได้หายเหนื่อยครับ
แซวตาน้อยจะได้หายเหนื่อย อันนี้ก็ ฝั่งนี้ก็มาหลังนะคะหลงทาง ของ น้องแอนนะคะที่ไปที่บ้านวันนั้นนะคะนี่ก็พ่อควานนะคะก็มา ตัดสองคนนะคะ มาหลังก็ให้เขาตัดไปให้เต็มก่อนนะคะ
ครับ
นี่ก็เป็นของนาซานะคะขวัญชัย ขวัญชัยชาวบ้านตาทิพย์นะคะ <laughs> ก็จะมากับ พังมะลิเนาะ
ครับ
พังมะลิ มะลิ
โอ้
เชื้อรานะคะ นี่ก็จะเป็นพ่อควานมะลิเชื้อรานะคะก็มานะคะ มาหมดนะคะบ้านตาทิพย์กลุ่มบ้านตาทิพย์ของเรา นี่พ่อควานมะลิเชื้อรานะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะก็เขามาตัดด้วยกันนะคะ มาแล้วนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
แม่ FC
ขอบคุณขอให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
ใจครับ
ควานช้างก็ขอให้มีความสุขความเจริญเช่นกันนะคะ
ขอบคุณทุกคำทุกคะแนน
นี่ก็
ครับ
พ่อขวัญชัยนะคะ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับผม
นาซา ค่ะ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับผม
ขอให้เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การ
ค่ะ
ที่ได้มอบป่าอ้อยแปลงนี้ให้พี่น้องชาวช้างของเรานะครับผมให้น้องๆช้าง
งาน
ค่ะ
ได้กินอิ่มทุกๆเชือกครับผม
ค่ะช่วยช้างถึง
ขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณคุณยายก็ขอบคุณเช่นกันนะคะ อันนี้ก็ นี่ก็เป็นพ่อจินตลานะคะ อยู่บ้านตะกลางนะคะ ก็ไม่มีอ้อยให้ช้างนะคะ ก็มา ได้มาตัดด้วยกันนะคะ ก็แบ่งกันได้กินทุกเชือกนะคะ ช่วยช้างถึงช้างนะคะ ก็วันนี้ก็ คุณยายก็มา ถ่ายคลิปให้คุณพ่อคุณแม่ FC ดูนะคะ ที่ได้ส่งคะแนนมาให้ ได้อ้อยแปลงนี้แล้วก็ที่ช่วย อาหารช้างของน้องต๊อกแต๊กตอนเย็นนะคะ นี่ก็เป็นแม่ของ น้ำหวานนะคะนี่ที่อยู่ข้างบ้านเราต๊อกแต๊กนะคะ ก็มาตัดด้วยกันนี่ก็เป็นของแม่จินตลานะคะ
ขอบคุณค่ะ แม่ FC ค่ะ จินตลาช้างตกงานกับยาย่ามาจากภูเก็ตค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ให้อาหารช้าง ขอให้ร่ำให้รวยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า ค่ะก็ขอให้ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะ
<laughs> ขอให้ร่ำให้รวยมีความสุขความเจริญนะคะ
คุณแม่ FC นะคะที่
เกิดชาติหน้าขอให้ไม่รวยอีก
ค่ะขอให้รวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะ คิดสิ่งใดก็ให้
ได้ช่วยเหลือคน ยามตกทุกข์ได้ยาก
จ้า ก็คุณยายก็ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ นี่ก็
ขอบคุณมากๆนะจ๊ะยายหมาน
จ้าขอบคุณเช่นกันค่ะ
ขอให้ร่ำให้รวยเหมือนกันเด้อยายหมานเด้อได้ FC เยอะๆ
จ้า สาธุค่ะ เราก็จะได้แบ่งกันกินอีกเนาะ
เราจะได้แบ่งปันกันกินอีกจ้ะขอบพระคุณมากๆช้างตกงานก็ได้กินไม่ตกงานก็ได้กินมีความสุขมากขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะก็ จ้าก็ขอบคุณเช่นกันค่ะขอควานช้างก็ขอให้มีความสุขเช่นกันนะคะ ขอให้ร่างกายแข็งแรง ทั้งช้างทั้งคนนะคะแล้วก็ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ได้ช่วย สนับสนุนอาหารช้างน้องต๊อกแต๊กนะคะ ตอนเย็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ พวกเราชาวช้างขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะ ขอบคุณที่สุดเลย จนไม่มีอะไรจะเปรียบนะคะ ก็คุณยายก็ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระคุณเจ้า บารมีช้างบารมีคชสาร จงคุ้มครองปกปักรักษาคุณแม่ FC ทุกคนทุกท่านที่ส่งคะแนนมาแล้วก็ช่วยอาหารช้าง ของน้องต๊อกแต๊กที่ขายออนไลน์ตอนเย็นนะคะ ขายอาหารตอนเย็นก็เราก็จะได้ มาแปรสภาพเป็นสวนอ้อยนะคะ แล้ว ก็ยัง คุณยาย ยังขายอยู่ทุกวันนะคะ บ่าย 3 โมง ถึงตอนเย็นนะคะ ก็ จะมืดหน่อยนะคะ ก็ ช่วยสนับสนุนอาหารนะคะ เพราะว่าเราจะได้ เอาคะแนนส่วนนั้นแบ่ง เก็บไว้เป็น เป็นค่าสับปะรดนะคะ เป็น จะเอาสับปะรดมาผสมกันจะเปลี่ยนอาหารให้กับน้องช้างนะคะ สับปะรดกับอ้อยนะคะ เปลี่ยนอาหารกันนะคะ ก็ เราก็ ขอขอบพระคุณนะคะแล้วก็ขอฝากนะคะ สนับสนุนอาหารช้างน้องต๊อกแต๊กตอนเย็น ด้วยนะคะ เพราะว่า คะแนนส่วนนั้นที่คุณพ่อคุณแม่ได้ช่วยเรา สนับสนุนช่วยอาหารช้างน้องต๊อกแต๊กตอนเย็น ก็ได้กินแล้วก็คะแนนที่ เรา แบ่งไปเป็นทุนแล้วก็เหลือนั้นเราก็จะเก็บเป็นค่าสับปะรดนะคะ เป็นค่าสับปะรดต่อไปนะคะ ก็ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะคะ ขอให้ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่านะคะ มีแต่ความสุขความเจริญ ทั้งหน้าที่การงาน ทั้งการเงินนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน อยู่กับลูกกับหลานเป็นร่มโพล่มไทรเป็นร่มโพล่มไทรของพวกเราชาวช้างนะคะ นานแสนนานนะคะ ขอให้ร่ำรวยร้อยเท่าพันเท่านะคะ พวกเราชาวช้างก็ ขอขอบคุณเป็นคำขอบคุณนะคะ เพราะว่าเราก็ ซึ้งใจนะคะ ก็ไม่มีอะไร จะประทับใจซึ้งใจเท่ากับเราได้อาหารให้ช้างกินนะคะ เพราะว่าส่วนมากเราไม่รู้จะไปหาที่ไหนนะคะ แปลงอ้อยเดี๋ยวนี้ก็หายากเพราะว่าอ้อยขึ้นราคาเราไม่มี ถึงมีคะแนนก็หาอ้อยไม่ได้นะคะ เพราะว่า ก็เลยต้องจำเป็นต้องเก็บสะสมไว้จะเอาสับปะรดนะคะ เราจะเอาสับปะรดนะคะ ต่อไปเพราะว่าจะเปลี่ยนสับเปลี่ยนเป็นอาหารนะคะ วันนี้คุณยายก็ ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งคะแนนมาให้ นะคะ ส่งคะแนน ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ ที่มอบ ไปที่สนับสนุนอาหารช้างของน้องต๊อกแต๊กตอนเย็นนะคะ ก็ฝากช่องน้องต๊อกแต๊กด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ ก็ขอให้ มีความสุขกันทุกท่านนะคะ คุณแม่ FC ขาสวัสดีค่ะ